ตั้งแต่แม่แต่งงานใหม่ หนูก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เลยค่ะ บ้านไม้สองชั้นไม่ใหญ่ไม่เล็ก อยู่ในจังหวัดแห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านที่ไม่ค่อยใหญ่มากนัก บ้านของหนู อยู่ในสถานที่ริมทุ่งนาที่เงียบสงบ กลางคืน ก็มีเพียงเสียงหมาเห่าและเสียงลมพัดต้นไม้ แต่สิ่งที่ทำให้หนูนั้นไม่เคยรู้สึกสงบเลยจริงๆ นั่นก็คือ พ่อเลี้ยงค่ะ ทุกครั้งที่เราอยู่บ้านด้วยกัน พ่อเลี้ยงก็มักจะมองหนูด้วยสายตาที่หนูอ่านไม่ออกเลย มันเหมือนกับสายตาเจ้าชู้ ล้อเลียน และบางครั้งก็เหมือน เขากำลังวางแผนอะไรบางอย่าง หนูพยายามทำเป็นไม่สนใจในสายตาของเขา แต่ยิ่งไม่สนใจ ก็ยิ่งทำให้หนูนั้น ไม่เคยรู้สึกสบายใจเลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป มันก็ยิ่งกดดันหนูมากขึ้น หนูมีชื่อว่าหนูค่ะ แม่ของหนู บอกว่า หนูเป็นคนตัวเล็ก นิสัยดี มักจะอยู่บ้าน และเป็นคนว่านอนสอนง่าย แม่เลยตั้งชื่อให้หนูว่าหนูค่ะ หนูตัวน้อยๆที่ได้มาพักอาศัย อยู่บ้านไม้สองชั้นกับแม่ อยู่ในจังหวัดแห่งหนึ่ง และในสถานที่ที่หนูอยู่ก็เงียบสงบด้วย เป็นที่นาทำกินของแม่เองค่ะ ซึ่งแม่นั้นก็มักบรรยากาศที่สงบ อยู่กับทุ่งนาข้าว อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ หนูจึงจำเป็นต้องย้ายเข้ามาอยู่กับแม่ ด้วยความที่หนูนั้นกำลังตกงานอยู่ค่ะ หนูจะช่วยแม่ทำกับข้าวนะคะแม่ หนูพูดสั้นๆแล้วเดินเลี่ยงออกไปจากห้องนั่งเล่น แต่ก็ยังรู้สึกได้ว่ามีสายตาของพ่อเลี้ยงกำลังจับจ้องมองมาที่ข้างหลังหนูอยู่ค่ะ บางคืนเวลาหนูลงมาหาน้ำดื่ม เขาจะมักมานั่งอยู่ที่โซฟามืดๆ เหมือนรออยู่แล้วค่ะ รอยยิ้มบางๆของเขามักจะทำให้หนูนั้นใจสั่นด้วยความระแวงมากกว่าความอบอุ่นในบ้าน แม่เองก็เหมือนจะไม่ทันได้สังเกตอะไรจากพ่อเลี้ยง เพราะเชื่อใจสามีใหม่เป็นอย่างมากเลยค่ะ หนูไม่อยากพูดตรงๆ กลัวว่าแม่จะไม่เชื่อและไม่สบายใจ แต่ความอึดอัดนี้มันกำลังกลายเป็นปริศนา ที่ค้างคาอยู่ในใจของหนูค่ะ ในคืนหนึ่งขณะที่ฝนตกหนัก ไฟในบ้านดับลง หนูลงมาหาไฟฉายที่ห้องเก็บของข้างล่าง กลับได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ตามมาใกล้ๆ พอหนูหันกลับไปก็เห็นพ่อเลี้ยงยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว เขามองมาด้วยแววตาเจ้าเล่ห์พร้อมกับรอยยิ้ม กลัวความมืดหรือเปล่าล่ะลูก พ่อจะอยู่เป็นเพื่อนตรงนี้นะ เสียงของเขาฟังดูคล้ายปลอบใจหนูค่ะ แต่กลับทำให้หัวใจหนูนั้นเต้นแรงด้วยความหวาดกลัวหวาดหวั่น ในตอนนั้นหนูรีบถอยหลังหนี จนแทบสะดุดขอบประตู หนูเริ่มตั้งคำถามให้กับตัวเองว่า สายตาเจ้าชู้เหล่านี้ มันเป็นเพียงการล้อเล่น หรือซ่อนอะไรที่อันตรายไว้ในใจของเขากันแน่นะ สิ่งที่หนูอยากถามคำแรกนั้นก็คือ พ่อต้องการอะไรจากหนูคะ แต่หนูก็ไม่กล้าถาม หนูแค่คิดอยู่ในใจ และก็เก็บเงียบไปวันๆ ความลับนี้จะอยู่ในใจของหนูไปถึงเมื่อไหร่ หนูก็ยังไม่รู้เลยค่ะ และในคืนฝนตกนั่นเอง คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้หนูนั้นตัดสินใจ ต้องหาความจริงให้ได้ว่าพ่อเลี้ยง คิดอะไรกับหนูกันแน่ ตั้งแต่คืนนั้นมาหนูเริ่มรู้สึกว่าพ่อเลี้ยงนั้นพยายาม เข้าใกล้ชิดหนูมากขึ้นค่ะ เข้าใกล้ชิดหนูมากขึ้นกว่าเดิม จนหนูแทบจะเป็นบ้าเลยล่ะค่ะ และอดคิดมากไม่ได้ในระหว่างที่เขาเข้ามาใกล้ชิดขนาดนี้ บางครั้งเขาก็จะเดินเข้ามาแบบเงียบๆ เวลาหนูอยู่ในครัวคนเดียว หรือแม้กระทั่งเวลาแม่เผลอไปข้างนอกค่ะ เขาก็มักจะแกล้งหาข้ออ้างเข้ามานั่งใกล้ๆหนู ทำให้บรรยากาศตอนนั้นมันอึดอัดมาก จนหนูแทบทนไม่ไหวเลยล่ะค่ะ หนู ช่วยพ่อหยิบของข้างบนให้หน่อยสิ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้นในเย็นวันหนึ่ง หนูรู้สึกใจหวิวหวิวที่ได้ยินพ่อเรียกใช้ แต่ก็ต้องลุกขึ้นฝืนทนไปทำตาม เพื่อไม่ให้ผิดสังเกต ในระหว่างที่ยื่นของให้มือพ่อเลี้ยง เขาก็มองมาด้วยสายตาแปลกๆ จนหนูต้องรีบเบียนหน้าหนีเลยล่ะค่ะ คืนนั้นหนูต้องตัดสินใจ ต้องหาวิธีรู้ให้ได้ว่าพ่อเลี้ยงนั้นกำลังคิดอะไรอยู่กับหนู หรือต้องการอะไรกับหนูกันแน่ หนูเริ่มสังเกตตามตารางเวลาของเขา เวลาเขาออกจากบ้าน เวลากลับ และสิ่งของที่เขามักจะเก็บไว้ในห้องทำงานเล็กๆ ที่หนูนั้นไม่เคยได้เข้าไปเลยค่ะ แม้กระทั่งแม่ก็ยังเข้าไปยากเลยค่ะ และแล้วโอกาสก็มาถึงพอดีเลยค่ะ วันหนึ่งแม่ถูกเพื่อนเก่าโทรชวนไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด ส่วนพ่อเลี้ยงต้องไปทำงานอยู่ในอำเภอ และส่วนหนูก็ได้อยู่บ้านตามลำพัง ทำให้หัวใจนั้นเต้นแรงขึ้น หนูต้องเดินตรงไปที่ห้องทำงานพ่อเลี้ยงเพราะอยากรู้อะไรบางอย่าง หนูบิดลูกบิดประตูห้องของพ่อเบาๆ และพบว่าประตูนั้นไม่ได้ล็อกค่ะ กลิ่นบุหรี่อ่อนๆคลุ้งอยู่ในห้อง โต๊ะทำงานรกด้วยเอกสาร แต่สิ่งที่สะดุดตาก็คือกล่องไม้เล็กๆที่ถูกซ่อนอยู่ใต้กองแฟ้มของพ่อค่ะ หนูลังเลอยู่นานก่อนจะค่อยๆเปิดมันออกมา ข้างในมีรูปถ่ายเก่าๆอยู่หลายใบมากเลยค่ะ และสิ่งที่ทำให้หนูนั้นขนลุกก็คือในบรรดารูปเหล่านั้นมีรูปของหนูเอง ถูกแอบถ่ายในตอนที่หนูนั้นเดินออกจากบ้าน หรือตอนนั่งรถเมล์ไปกินข้าวอยู่ข้างนอก หรือแม้กระทั่งตอนอยู่ในสวนหลังบ้าน หรือไม่ว่าหนูจะทำอะไรอยู่ในบ้านเป็นการส่วนตัว พ่อก็จะมีรูปถ่ายพวกเหล่านี้มาเก็บไว้เป็นความลับค่ะ หนูคิดว่าพ่อเลี้ยงของหนูจะนำรูปภาพเหล่านี้มานั่งดู แล้วให้ความสุขกับตัวเองมากกว่า ด้วยความที่หนูตกใจ หนูเผลอทำกล่องตกหล่นลงพื้น เสียงดังโครมก้องไปทั่วห้องของพ่อ ตอนนั้นหัวใจของหนูแทบหยุดเต้นเลยค่ะ หนูตกใจมาก เมื่อหนูนั้นทำกล่องหล่นลงพื้น เพราะมันเสียงดังมาก และหนูก็กลัวว่าพ่อนั้นจะเข้ามาพอดี ทันใดนั้นเองล่ะค่ะ เสียงประตูหน้าบ้านก็ดังขึ้น และเสียงฝีเท้าหนักๆ ก็ก้าวเข้ามา พ่อเลี้ยงกลับมาแล้ว เฮ้ย กลับมาเร็วกว่าที่เราคิดอีก หนูตกใจมากจนมือไม้ของหนูสั่น และทำอะไรไม่ถูก ในระหว่างที่หนูอยู่ในห้องของพ่อค่ะ เสียงประตูหน้าบ้านเปิดดังปั้ง หนูตัวแข็งทื่อ หัวใจนั้นเต้นแรงมากกว่าเดิมจนแทบจะระเบิดออกมา มือรีบยัดรูปถ่ายพวกเหล่านั้นเข้าไปในกล่องไม้ แล้วปิดฝา แล้วก็ดันกลับเข้าไปอยู่ใต้กองแฟ้มเหมือนเดิม เสียงฝีเท้าหนักๆก้าวขึ้นบันไดมาใกล้ชิดขึ้นเรื่อยๆ ตึกตึกตึกจนหนูนั้นรู้สึกตื่นเต้น แล้วหันซ้ายหันขวาไปหาที่ซ่อนในห้องของพ่อทันทีค่ะ ก่อนที่พ่อนั้นจะเข้ามาในห้อง แล้วหนูก็รีบหลบเข้าไปหลบอยู่ที่หลังผ้าม่านหน้าต่างห้องทำงานของพ่อค่ะ เงามืดบดบังตัวหนูไว้ แต่ใจหนูก็ยังเต้นแรงดังราวกับอยากจะออกไปข้างนอกแล้วล่ะค่ะ ประตูห้องทำงานของพ่อค่อยๆถูกผลักออก แล้วเปิดออกมาอย่างเร็ว เสียงพ่อเลี้ยงดังขึ้นเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความเคลือบแคลง ใครอยู่ในห้องน่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ หนูแทบกลั้นหายใจไว้ไม่อยู่ และแทบจะไม่ขยับแม้แต่น้อยเลยค่ะ พ่อได้เดินเข้ามาอย่างช้าๆ กวาดตามองโดยรอบห้อง สายตาคมเข้มของเขาทำให้หนูนั้น แทบใจสลายเลยทีเดียว แต่แล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดี ที่โทรศัพท์ของพ่อดังเข้ามาพอดีค่ะ เสียงพ่อพูดคุยประโยคสั้นๆในโทรศัพท์ แล้วก็ทำให้พ่อหยุดชั่วครู่ ในระหว่างนั้น พ่อยืนอยู่นิ่ง แล้วก็หันหลังไปทางประตูเข้าออกของห้อง หนูแอบยืนอยู่ที่ผ้าม่าน แล้วแอบมองดูพ่ออยู่ทางด้านหลัง หนูรู้สึก เจ็บปวดในใจมากเลยค่ะ ที่หนูเห็นแผ่นหลังของเขานั้น หนาใหญ่ อย่างที่หนูนั้นไม่เคยเห็นชายไหน หนาใหญ่กว่านี้มาก่อนเลยล่ะค่ะ และหนูก็นึกภาพเหล่านั้นที่พ่อนั้นได้แอบถ่ายรูปของหนูเก็บไว้ดู เป็นการส่วนตัว หนูยิ่งคิด ยิ่งปวดใจมากขึ้น งานอีกแล้วเหรอครับ จากนั้นพ่อก็ได้พูดคุยโทรศัพท์จบลง หลังจากนั้นพ่อก็ได้ก้าวเดินออกไปจากห้องทันที แต่หนูไม่คิดเลยว่าพ่อจะกลับย้อนมาอีก ในช่วงที่พ่อย้อนเข้าห้องมานั้น พ่อก็ได้เข้ามาหยิบเสื้อคลุมที่พาดไว้ แล้วก็หันหลังเดินออกไปจากห้องอีกเหมือนเคย ทันทีที่เสียงประตูปิด หนูทรุดตัวลงนั่งกับพื้นทันทีด้วยตัวสั่นสะท้านไปหมดทั้งร่าง เกือบไปแล้วเรา เกือบโดนพ่อจับได้แล้ว ถ้าพ่อจับได้ เราจะเป็นยังไงบ้างนะในตอนนั้น อุ๊ยไม่อยากคิดเลย กลัวพ่อจังเลยอะแม่นะแม่ เมื่อไหร่แม่จะกลับมาสักทีนะ หลังจากที่หนูได้บ่นให้กับตัวเอง และได้ตั้งสติใหม่ หนูก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไปแล้วค่ะ พ่อเลี้ยงไม่ได้แค่มองหนูด้วยสายตาเจ้าชู้ แต่เขากำลังซ่อนความรู้สึกสำคัญที่น่ากลัวมากกว่านั้น ในคืนนั้นเองล่ะค่ะทำให้หนูนั้นนอนไม่หลับทั้งคืน รูปภาพเหล่านั้นตามมาหลอกหลอน หนูเริ่มวางแผนที่จะเล่าเรื่องให้แม่ฟังทั้งหมดที่หนูเห็นในวันนี้ในห้องของพ่อ แต่ในใจของหนูก็รู้สึกว่ากลัวแม่เหลือเกิน กลัวแม่จะไม่เชื่อ และอาจจะเป็นการใส่ร้ายป้ายสี พ่อเลี้ยงคนที่แม่รักมากที่สุด ทว่ามันไม่ใช่ความจริงนะคะ ความจริงมันอาจกำลังจะรอถูกเปิดเผยในอีกไม่ช้า ถ้าพ่อรู้ก่อนที่หนูจะบอกแม่ แล้วคนที่จะเป็นอันตรายนั้นก็คือหนู หนูต้องเคลียร์กับพ่อเลี้ยงแล้วล่ะค่ะ แล้วหนูก็เดินเข้าไปหาพ่อเลี้ยงด้วยรอยยิ้ม ทั้งๆที่ในใจนั้นกลัวพ่อจนขนลุกซู่มากกว่าเดิม และใจหนูก็แทบจะหยุดเต้นไปเลยค่ะในตอนนั้น หนูเดินเข้าไปหาพ่อด้วยหน้าตาที่ไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่ พ่อเลี้ยงถามหนูขึ้นมาก่อนเลยค่ะ เมื่อเห็นหน้าหนู ผิดสังเกต เมื่อคืนนี้หนูอยู่ในห้องทำงานพ่อหรือเปล่า ไม่นะคะพ่อ ในเช้าวันนั้นล่ะค่ะ พ่อเลี้ยงยืนพิงโต๊ะกินข้าว มือถือแก้วกาแฟ รอยยิ้มบางๆของเขายิ่งทำให้บรรยากาศนั้นหนักอึ้ง ทำให้หนูนั้นไม่กล้าที่จะสบสายตาพ่อ พ่อคะ พ่อไม่เชื่อหนูเหรอคะ ไม่ใช่ว่าพ่อไม่เชื่อหนูนะ แต่พ่อรู้สึกได้ว่ามีคนอยู่ในห้องพ่อจริงๆนะ และเขาก็ได้จ้องมองมาที่หน้าหนูอยู่นาน จนหนูนั้นรู้สึกถูกจับผิด ถูกจับว่าหนูโกหกพ่อ ดวงตาคมของพ่อมีแววบางอย่าง เหมือนจะอ่านใจหนูออก เหรอคะ แปลกแปลกนะคะ พ่อได้ยินเสียงเหมือนมีใครอยู่ในห้องจริงๆเหรอคะ ใช่ พ่อได้ยินเสียงเหมือนมีใครอยู่ในห้องพ่อจริงๆนะพ่อได้ยินว่ามีของตกหล่นอยู่ในห้องทำงานพ่อนะหนูรีบแก้ตัวขึ้นทันที อาจเป็นเพราะว่าลมพัดอะไรหล่นก็ได้นะคะพ่อ พ่ออย่าคิดมากเลยค่ะ แล้วพ่อก็ยกคิ้วขึ้นที่มุมปากอย่างเจ้าเล่ห์ก่อนจะเดินอ้อมเข้ามา ใกล้จนหนูถอยหลัง แทบชนผนังเลยล่ะค่ะ เสียงเขาเบาลง แต่ชัดเจนจนขนลุก ถ้าหนูอยากรู้อะไรจากพ่อ ก็ถามพ่อตรงๆก็ได้นะ ไม่ต้องแอบเข้าไปในห้องพ่อหรอก สายตานั้นเหมือนบีบคั้นหนูเลยค่ะ บังคับให้หนูสารภาพความจริง แต่หนูก็พยายามกลั้นใจไม่ตอบโต้พ่อเลี้ยงออกไป ได้แต่หลบสายตาแล้วก็รีบหันหลังหนีขึ้นห้องของตัวเองไป พอหนูปิดประตูห้องตัวเองเท่านั้นแหละค่ะ หนูก็ทรุดตัวลงนั่งทันที รู้แน่ว่าพ่อเลี้ยงนั้นสงสัยหนูแล้ว ตั้งแต่นั้นมา พ่อเลี้ยงเริ่มทำตัวแปลกๆขึ้นเลยค่ะ เขาเดินผ่านห้องของหนูบ่อยๆขึ้น เวลาที่ไม่ควรอยู่แถวนั้น หรือบางคืนหนูก็ได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วๆ หยุดอยู่ที่หน้าประตูหน้าห้องของหนู ราวกับว่าพ่อเลี้ยงเขากำลังแอบสังเกต แอบดักฟังหนูในห้องอยู่ค่ะ ในความรู้สึกหนูตอนนั้น หนูรู้สึกว่าความปลอดภัยในบ้านค่อยๆหายไปทุกวันทุกวันเลยค่ะ และตอนนั้นหนูก็รู้แล้วว่าต้องหาทางบอกแม่ บอกความจริงกับแม่ให้ได้ละค่ะ แต่ปัญหามันคือว่า ถ้าหนูบอกแม่ไปแล้วแม่ไม่เชื่อ หนูอาจตกอยู่ในอันตรายมากกว่าเดิมอีก และในค่ำคืนวันศุกร์นั้นเองล่ะค่ะ ขณะที่แม่ออกไปตลาด พ่อเลี้ยงก็เรียกหนูลงไปนั่งคุยที่ห้องนั่งเล่นเหมือนเคย สายตาเจ้าชู้ที่เคยเห็นวันนี้ กลายเป็นสายตาที่จริงจัง จนหนูเย็นเยือกไปหมด ตอนนั้นในห้องนั่งเล่นถึงแม้ว่าจะมีหนูกับพ่อนั่งอยู่ด้วยกันสองคน แต่ห้องนั่งเล่นกลับเงียบกริบ มีเพียงเสียงนาฬิกาเดินติ๊กติ๊ก หนูนั่งตัวแข็งทื่ออยู่บนโซฟา ขณะที่พ่อเลี้ยงนั่งฝั่งตรงข้าม ร่างสูงของเขาเอนพิงเก้าอี้อย่างสบาย แต่สายตากลับจ้องมองหนูไม่วางเลยค่ะ หนูมีอะไรจะเล่าให้พ่อฟังบ้างหรือเปล่าล่ะ คำถามนั้นมันเหมือนการกดดันหนูมากเลยค่ะ หนูหลบสายตาพ่ออีกครั้ง มือกำชายเสื้อแน่นพยายามกั้นใจไม่พูดอะไรออกไปอีก เขากลับหัวเราะเบาๆขึ้นมา แต่แฝงไปด้วยความเย็นชา หนูรู้ไหมว่าพ่อเองก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัว แต่บางครั้งพ่อก็ยอมให้บางคน เข้าไปได้นะ หนูหายใจติดขัด ถามกลับเสียงสั่น พ่อหมายถึงอะไรหรอคะ เขาโน้มตัวลงมา ข้างหน้าของหนู ดวงตาคมจ้องลึกเข้ามา หมายถึง พ่อรู้ว่าหนูแอบเข้าไปในห้องทำงานพ่อในคืนนั้น หัวใจหนูหล่นวูบ ความลับแตกแล้ว แต่ก่อนที่หนูจะตอบ เขากลับยิ้มที่มุมปาก หยิบซองเอกสารจากโต๊ะข้างตัว โยนมาตรงหน้าหนู นี่คือสิ่งที่พ่อพยายามปกปิดเอาไว้ ไม่ใช่เพราะมันผิดอะไรหรอกนะ พ่อแค่อยากเห็นหนู ในระหว่างที่หนูใช้ชีวิตภายในบ้านน่ะ ทำให้หนูนั้นรู้สึกอึดอัด และหนูก็ลังเลใจอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะค่อยๆ ปริปากออกมาพูดเบาๆว่า พ่อไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้กับหนูก็ได้นี่คะ พ่อบอกกับหนูตรงๆก็ได้ ถ้าแม่รู้แล้วแม่จะรู้สึกยังไงล่ะคะ หนูจริงๆแล้วก็รักพ่อ ไม่น้อยไปกว่าพ่อแท้ๆของหนูหรอกคะพ่อ แต่หนูแค่สงสัยในตัวพ่อเฉยๆ เวลาที่พ่อนั้นมองหนู หนูรู้สึกแปลกๆ หนูรู้สึกว่า ไม่เหมือนที่พ่อมองลูกของตัวเองนะคะ โถหนู พ่อขอโทษนะ ที่พ่อต้องทำแบบนี้ ก็เพราะว่า พ่อไม่เคยมีโอกาสได้พูดคุยกับหนูจริงๆเลยนะสิ ทุกครั้งที่พ่ออยู่บ้านพ่อก็มีแต่อยู่กับแม่ แล้วพ่ออยากจะมีเวลาอยู่กับหนูบ้าง แม่ก็มาขัดจังหวะ ไม่ปล่อยให้พ่อนั้นมีโอกาสได้พูดคุยกับหนูเลย พ่อจึงจำเป็นต้องทำแบบนี้น่ะ หนูไม่ว่าอะไรพ่อนะ ที่พ่อทำไปทั้งหมด ก็เพราะว่าพ่อรักหนูนั่นแหละ ค่ะ พ่อ หนูเข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปนี้ หนูจะไม่คิดมากในเรื่องของพ่อที่มีความรู้สึกกับหนูอีกต่อไปแล้ว หนูขออย่างเดียว ขอให้หนูได้ทำเพื่อแม่ให้แม่ได้สบายใจบ้างค่ะ หนูกลัวว่าแม่จะไม่เชื่อหนูในสิ่งที่หนูทำ ถ้าหนูมีพ่อยืนยันในความรู้สึกของพ่อในแบบนี้ ว่าพ่อรักหนูแบบนี้แล้ว หนูก็สบายใจแทนแม่แล้วล่ะค่ะ จากนั้นไม่นาน พ่อเลี้ยงก็ได้เข้ามาโอบกอดหนู ด้วยความรักที่มีให้กับหนูมาโดยตลอด และหนูก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นทันที จากความรู้สึกที่หวาดกลัวหวาดระแวง กลับกลายเป็นความรู้สึกที่ดี และอบอุ่นซะงั้นค่ะ หนูก็พลอยยิ้มบางๆ และคิดถึงแม่มาตลอดเวลา แม่เมื่อรู้ว่าพ่อเลี้ยงคนนี้รักหนู เหมือนลูกแท้ๆ แม่จะรู้สึกยังไงบ้างนะ สวัสดีค่ะ